รักไม่เต็มร้อยเพราะว่าเคยไปทำแท้งมาเนื่องจากความไม่พร้อมนะคะ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
หลังจากทำแท้งก็ทานยาคุมกำเนิดมาตลอด 14 ปี ตอนนี้อยากมีลูกค่ะเลยอยากทราบว่าการทานยาคุมติดต่อกันเป็นเวลานานอย่างนี้เป็นอันตรายหรือไม่ ประจำเดือนก็มาปกติดีนะคะ แล้วถ้าอยากมีลูกต้องเริ่มต้นเตรียมตัวอย่างไร จะมีลูกได้หรือไม่ จะมีอันตรายต่อลูกหรือไม่ ลูกจะออกมาผิดปกติไหม การทำแท้งมีผลกระทบกับการตั้งครรภ์ครั้งต่อไป
โอ้โห
ครับ
ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยๆนี่ผมขอเรียนตอบคำถามแรกซะก่อนนะครับ
มาเป็นชุดเลยค่ะ
เรื่องการกินยาคุมกำเนิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วการกินยาคุมกำเนิดในปัจจุบันเนี่ย ไม่มีอันตรายมากนะครับ เมื่อเทียบกับการไม่กินสำหรับคนที่ไม่ต้องการมีลูก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่กินมันจะมีลูก
ครับ
นะครับ หรือว่าไม่ยอมใช้วิธีการคุมอย่างอื่นเนี่ยการ
ค่ะ
ครับ
มีลูกนี่มีอันตรายมากกว่าการคุมกำเนิดแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นการตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยยาที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าเรามักจะแนะนำว่าควรจะกินประมาณสัก8
อืม
ปี นะครับเพื่อให้ระบบ ต่างๆเนี่ยพอ 8 ปีนี้ให้เปลี่ยนซะ
นี่คือเป็นถึงนานที่สุดใช่ไหมคะ
นานที่สุดประมาณ 8 ปี
ค่ะ
แล้วก็เว้นสักปีหนึ่งเพื่อให้ระบบฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยปรับตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยกลับมารับประทานใหม่ถ้ายังอยากรับประทานต่อนะครับแต่ว่าอันนี้ทานมา
อ๋อ
14 ปีก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าประจำเดือนยังมาอยู่ทุกเดือน แล้วก็เมื่อหยุดยาแล้วประจำเดือนยังมาสม่ำเสมอเนี่ยก็ถือว่าอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องการกินยาคุมกำเนิด
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการทำแท้ง
ครับ
เท่าที่ฟังดูเนี่ยท่านผู้ถามคำถามนี้คงจะกังวลมากนะครับกับสิ่งที่ได้กระทำลงไป อันนี้เราก็เจอบ่อยๆนะครับ
ครับ
คนที่ทำแท้งไปแล้วก็เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับแล้วเมื่อต้องการจะมีลูกเนี่ยก็จะผูกกับไอ้เรื่องเก่าเนี่ยอยู่ประจำ
อืม
ทำให้กังวลแล้วเครียดนะครับไอ้ตัวความกังวลและเครียดเนี่ยบางทีมันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ไม่มีลูกได้เหมือนกันนะครับเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าทำให้การตกของไข่มัน ไม่สม่ำเสมอได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับการทำแท้งเนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการที่จะไม่มีลูกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่
ครับ
ระยะเวลาผ่านไปแล้วสามารถมีประจำเดือนได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับก็คิดว่าระบบ
ครับ
ฮอร์โมนของท่านผู้นี้ก็คงปกติแล้วนะครับการทำแท้งไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าท้องได้เนี่ยนะครับการทำแท้งนั้นก็ไม่ได้ทำให้ลูกจะพิการ หรือว่าการกินยาคุมกำเนิดก็ไม่ได้ทำให้ลูกจะพิการอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
มันจะพิการหรือไม่พิการก็ขึ้นอยู่กับเรื่องอื่น
ครับ
นะครับเช่นกรรมพันธุ์นะครับหรือว่าไปรับสารพิษอะไรมาในระยะ
อ๋อ
ค่ะ
ท้องมากกว่า
Mambo number 5.